ท่านไม่ใช่แกใช่ไหมท่านยื่นมาว่า ถ้ายังไม่ชอบนโยบายให้ไปฟังดูก่อนเพราะว่า เรื่องนี้ไม่มีพรรคใครไหนๆรู้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้ถ้าไม่ชอบก็ออกมาถ้าไม่ชอบก็แค่ออกมาไม่ต้องเอาบัตเจ็ตกลับมา
มันมันอย่างนี้ครับ
แล้วเขาจะถาม
อ่า
พี่เข้าใจค่ะเขาไม่ได้ให้พี่ออกจากพรรคนะเขาแค่ต้องการให้ยกมือแต่ถ้าพี่ไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าพี่ไป
อืม
พี่ไม่โอเคพี่ก็ยังอยู่ในพรรคของพี่เหมือนเดิม
อืม อืมอืมปัญปัญหา
ถ้าพี่รู้แล้วว่าเขาคือใคร
ปัญหาคือมันอย่างนี้ครับ เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรยังไงเนาะ ผมว่า ทั้งทางนั้นเองทางผมเองมันก็ต้องโปรเทคในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ทางเขาเองเขาก็ยังหวาดหวาดหวาดระแวงเลย แบบเดียวกันคือของผมเนี่ย ถึงแม้ถึงแม้ผมจะไปแล้วผมบอกว่าไม่โอเค แล้วผมออกมาแต่การที่ไปเนี่ย มันก็มีภาพที่ไปแล้วบางทีมันก็เป็นผลลบกับผมเองมีภาพบอกไหมครับ อ่า ผมก็เลยแบบว่าด้วยนโยบายของแต่ละพรรคตอนนี้เรารู้ดีแล้วแหละว่าแต่ละพรรคมีแนวทางหรือว่านโยบายยังไง
คือ เอาเอาอย่างนี้ พี่พี่ไม่ พี่พูดมาหัวเฮดอ่ะพี่ไม่อยากร่วมงานกับใครหนูจะตอบให้ ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าพี่บอกว่าหัวเฮดใช่ธรรมนัสไหมหรือหัวเฮดใช่ลุงป้อมลุงตู่ไหมหนูจะได้ตอบเลยว่าไม่ พี่บอกว่าพี่ไม่อยากร่วมงานกับใครคนที่เป็นที่เป็นแคนดิเดตนะตอนนี้พี่ไม่อยากร่วมงานกับใคร
แคนดิเดตหมายถึงแคนดิเดตอะไร
พี่พูดว่าผม แคนดิเดตณณตอนนี้หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่เป็นหัวหน้าพรรคแต่ละพรรค ที่พี่คิดว่าพี่ร่วมงานไม่ได้อะที่พี่แบบไม่ชอบนโยบายอะพี่ก็บอกมาได้เลยว่า ไม่ถ้าเป็นคนเดียวไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้ไหมคนนี้ไหม
อ่า
ถ้าพี่บอกว่าถ้าพี่มีถ้าพี่มีหมายถึงอะไรชื่อที่พี่แบบไม่ชอบไม่อยากร่วมงานด้วยเราจะได้ตอบให้ว่าใช่หรือไม่ใช่
มัน
ส่วน budget อะพี่เรียกมาถ้าถ้าเรียกมาแล้วจบหนูมันเกินถ้าเกินสิบ ขึ้นไปอะ สิบเอ็ดอะยังอยู่ที่หนูอยู่แต่ถ้าเกินสิบเนี่ยขึ้นไปอะ แต่คำว่าเรียกมาน่ะ มันต้องจบเลยจบเลยคือพี่พี่ไปกรุงเทพแต่ถ้าไปแล้วมันมันไม่โอเคพี่ก็แค่กลับก็ยังทำงานเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้พี่จะนั่งเครื่องไปหรือพี่จะไปส่วนตัว
เดี๋ยวนะ งง ผมงงว่าไอ้ไอ้ที่บอกว่าสิบ สิบโลเนี่ย เฉพาะยกมือหรือว่าหรือว่าให้ให้ย้ายพรรค
ค่ะ เฉพาะยกมือแค่ยกมือแค่ยกมือค่ะ
ยกยกมือ
ไม่ได้เกี่ยวกับย้ายแค่ยก
ยก ยกมือร่างอะไรบ้าง
ยกมือตามที่เขามี เอกสารให้ตามที่เขามีใบสั่งมา อันนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรเรามาร่วมงานกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นไม่เกี่ยวกับให้ย้ายหรือไม่ย้ายมันเขาไม่ได้ให้พี่ย้ายมา เขาคือต้องการแค่ให้ต้องการช่วยยกมือ แค่นั้นเลยค่ะยกมือให้ฝั่งรัฐบาลค่ะเอาง่ายๆ
หมายถึง หมายถึงไม่ต้องย้ายพรรคถูกไหม
ใช่ไม่ต้องย้ายพรรค
หมายถึงถ้า
สิบเนี่ยคือให้ยกมือ
ถ้าเกิดมียุบสภาเร็วๆนี้ ผมไม่ต้องย้ายพรรคถูกไหม
ใช่แล้วแต่ไม่ต้องย้ายก็ได้คุณที่ยกคุณเห็นด้วยกับร่างนี้หรือเปล่า
หมายถึง
คุณก็ยกตามที่ไป
หมายถึง หมายถึงเป็นการบังคับ
มันคือแค่ค่ายกมือ
บังคับว่าผมต้องเห็นด้วยกับฝั่งรัฐบาลถูกไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นโอเคแต่ว่าถ้ายุบสภาเร็วๆนี้ผมไม่จำเป็นต้องย้ายพรรคไปกับเขาถูกไหม
ใช่ถ้าย้ายมันราคามันสูงกว่านี้
อืมโอเคเข้าใจละ
อันแค่ค่ายกมือค่าเหนื่อยเฉยๆ
ก็คือนี่เฉพาะค่ายกมือดิสิบโล
ใช่ เขาจะมีใบสั่งมาให้พี่พี่ก็ยกตามที่เขาแจ้งพี่นั่นแหละ
อืม แล้วสิบโลนี้เขาจ่ายผมยังไง
ตามนั้นเลยยก
เขาจะจ่ายผมยังไงสิบโล
เขาจ่ายรอบแรกก็คือเขาจะจ่ายเป็นสามครั้งเขาจะจ่ายเป็นสามครั้งพี่ยกสองครั้งใช่ไหม
อืม อืมอีกสองครั้งนี้คือคือพรบงบเหรอหรือว่าไง
มันมันมันเป็น มันเป็นสองยติมีส่วนค่ะใช่พรบงบมันมีส่วนในหนึ่งในในหนึ่งยติจะมีการยกสองครั้งถูกไหมมันก็จะเป็นเหมือนสี่ที่จริงอะยกแค่สองครั้งถ้าเปรียบเทียบอะ คือเราเห็นด้วยกับร่างนี้ไหมแบบนี้ไหมถ้าเรายกก็คือเราเห็นด้วย
ไม่ไม่ผมผมต้องถามก่อนผมต้องถามว่าไอ้สิบสิบโลนี่คือเขาต้องการยกกี่เรื่อง
ถ้าแค่นั้นก็ สองเรื่องค่ะแค่สองเรื่อง
เรื่องอะไร
หนูก็ไม่ทราบ
ต้องต้องบอกผมสิผมผมจะได้ผมจะได้ทราบว่าว่ามันคือเรื่องไง
ท่านบอกหนูมาแค่นี้ โอเค เจอกันหน่อยไหมคะเจอกันหน่อยไหมแบบ ข้างทางก็ได้หรือตรงไหนก็ได้มันได้คุยแล้วจะได้คุยโทรศัพท์กับหนูเลยถามตรงๆกับหนูไปเลยหนูจะยกหูหาผู้ใหญ่ให้
เรื่องแบบนี้คือ
มันเป็นเรื่องใหญ่รู้
มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ ผมว่าผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย เขาต้องใจใหญ่กว่านี้แล้วแหละถ้าเกิดจะคุยเรื่องแบบนี้กันนะครับ คือผมอาจจะไม่เหมือนนักการเมืองแบบ สมัยก่อนๆที่เขาพากันไปไปขอซื้อคะแนนเสียงกันมาครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ใช่
มันมันมันเลย
ไม่ใช่แบบนั้น
ผมเลยไม่ไม่ใช่แบบแบบนักการเมืองแบบแบบสไตล์ แบบ รุ่นก่อนๆเนี่ยเนาะ
<laughs> ไม่ เข้าใจเข้าใจค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะที่อธิบายไม่ถูก
อ่าทีนี้
แต่คือทำไมต้องเร่งเพราะว่าเวลาแค่สองวันนี้ คือวันจันทร์ วันจันทร์นี้ต้องรวบรวมคนแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าเขาจ่ายเป็นสามสามงวดเหรอ
ใช่ค่ะ
จ่ายสามงวดนี่จ่ายยังไงบ้างนะ
ที่บันทึกเสียง
โอ้จะบันทึกอะไรเนี่ยผมนั่งคุยอะถ้าคุณไม่เปิดใจกับผมผมก็ไม่กล้าคุยกับคุณต่อนะแฟร์แฟร์แฟงแฟงครับขนาดขนาดแค่นี้เราเราก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าเชื่อใจกันเลยถูกไหมแล้วมันจะคุยกันต่อได้ยังไงอะ
การเชื่อใจกันมันต้องเจอหน้ากันนะคะคุยรายละเอียดขนาดนี้มาคุยทางโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่นะ